เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปชงน้ำมะนาวน้ำผึ้งได้เลยครับโอ้โห คือตัวนี้นี่เราจะไม่เราจะมาพิสูจน์กันครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับมันจะเหมือนกับที่ทางโรงร้านของร้านค้าเขาทำกันครับ อืมกินแล้วกินกินมันรู้สึกว่าจะหอมๆครับหอมของมะนาวนิดๆนะครับจะเป็นแบบน้ำผงน้ำผึ้งนิดๆนะครับครับเดี๋ยวเราจะมาชงกันนะครับ อยากชงครับตัวน้ำนะครับเดี๋ยวจะจิ้มจิ้มจิ้มดูก่อนตัวมะนาวตัวมะนาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวมะนาวเดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อน นะครับตัวมะนาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับตัวมะนาว นี่ครับตัวมะนาวแต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่าตัวน้ำตัวน้ำผึ้งกับตัวมะนาวนะครับมันจะไม่ค่อยเข้มข้นเพราะว่าบางครั้งตัวน้ำมะนาวมันจะออกมาครับผสมกับน้ำผึ้งครับมันจะไม่เข้มข้นเหมือนกับตอนแรกครับเพราะว่าเราหมักมาหลายเดือนนะครับ อืมกิน กินแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเป็นแบบหอมๆมะนาวนิดนึงครับแต่แต่มันจะไม่เหมือนกับความหอมของมะนาวสดนะครับกับน้ำผึ้งนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาชงกันนะครับผม เรามาชงแบบร้อนๆกินนะครับแก้วงแก้หวัดแก้เจ็บเจ็บคงเจ็บคอครับตอนนี้เสียงพี่ไม่มีนะน้องโอ้โหเสียงไม่มีจะทำยังไงนะครับก็ต้องกินของเป็นแบบธรรมชาติเครื่องดื่มเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมโอ้เสียงไม่มีแล้วหลานเลยตอนนี้ลุงอ่ะโอ้ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วจะขอกินน้ำก่อนนะครับโอ้โหตักไปครับเราจะชงกันเป็นแบบร้อนนะครับ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตอนนี้เพราะว่ามันมันไม่ค่อยจะเข้มข้นนะครับผมดูดูแล้วแปดนะครับ ขอเก้า แล้วก็ สิบครับเพิ่มความหมายครับแค่นี้พอครับแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะชิมเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะชงกันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผม อ่าปิดฝาครับ อันนี้ครับน้ำร้อนพร้อมน้ำร้อนพร้อม เครื่องดื่มพร้อม เราก็มาลิ้นกันนะครับตอนนี้ลิ้นครับเป็นแบบนี้ครับจับจับง่ายครับสะดวกสบายครับนี่ครับเป็นแบบกระจกสีให้เห็นสีได้สบายมากครับโอ้โหน้ำครับ ครับนะครับ อันนี้เราชงเป็นแบบร้อนครับเราขอเป็นปริมาณแค่นี้ครับ ก็วาง คนครับสีมันจะออกมันจะไม่เข้มข้นนะครับมันจะไม่เข้มข้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราทำมาจากธรรมชาติครับ นี่ครับสีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ สีมันก็จะเป็นออกออกเป็นแบบนี้สีเป็นแบบใสๆน้ำผึ้งนี่นี่ครับ ดูกินกันอือกินหอมครับกินกินหอมก็กินหอมกว่าตอนที่เอ่อมันอยู่ในตรงโหลหมักดองกันนะครับ อืม กินหอมเป็นแบบหอมก็เป็นเป็นแบบกินเป็นแบบที่ยังไม่เคยได้รับ คือยังไม่ได้เคยได้รับรสเออได้รับกลิ่นมานะครับเป็นเป็นกลิ่นที่เป็นแบบเฉพาะนะครับ อืมกลิ่นหอมหอมเป็นแบบ หอมเป็นแบบหอมสดชื่นหอมแบบออกเก็บหอมแบบธรรมชาตินะครับกลิ่นหอมแบบธรรมชาติเป็นแบบนี้ครับผม อืมหอมครับหอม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 มากแต่มันจะไม่แต่มันจะไม่หนักไปเป็นแบบหอมเป็นแบบมะนาวจ๋าหรือว่าเป็นแบบน้ำผึ้งจ๋านะครับ มันจะมันจะกลายเป็นกลิ่นหอมแบบใหม่ครับเป็นเป็นแบบเฉพาะตัวของมันครับ แต่เราไม่รู้ครับว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงครับ รสชาติแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับอ่า ตัวมะนาวดองน้ำผึ้งครับมะนาวดองน้ำผึ้งครับปกติเขาจะเป็นประมาณสักสามสี่เดือนเขาก็จะอ่าเริ่มจะเอามาทานนะครับเดือนเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็มาทานกันแต่อันนี้นี่ผมคิดว่าน่าน่าจะประมาณสักห้าหกเดือนครับโอ้โหตอนนี้ครับเราจะชิมดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับอ่าอย่าลืมครับมะนาวดองน้ำผึ้งครับมะนาวดองน้ำผึ้งเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับอย่าลืมเอาไปชงกันด้วยนะครับผม